เอออร่อยไหมจ๋อ โอ้โหเมื่อกี้ยิ้มให้น่ารักมากนะ เจริญพรยามบ่ายๆคุณโยมเอ้ยนะวันนี้เหนื่อย นะหลายงานนะก็จึงได้ลาสอน <laughs> นะ อยู่กับจ๋อดีกว่าเนาะเออ เจริญพรโยมดอกคูณสีม่วงเอาจ๋อไปอยู่ด้วยไหมนะจะได้หายเหงา นะเอาจ๋อไปอยู่ด้วยจะได้หายเหงา <laughs> ยังไง แซ่บๆนะแซ่บๆจ๋อ เกาเกาเกา โอเค นะวันนี้มีลำไยคุณโยมนะเจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้มีลำไยนะแล้วก็ผักกาดนะแต่ผักกาดก็อาจจะเย็นนิดนึงนะ นะอาจจะเย็นนิดนึงเพราะว่าใส่ตู้เย็นเอาไว้ นะให้จ๋อนะนี่ก็ กินเพิ่งตื่นนอนนะมั้งเนี่ยใช่ไหม นี่มาน้ำมาล้างหน้าให้จ๋อหน่อยเด้อ
เกรงใจ
อ้าวเกรงใจได้ยังไงโอ้โห
เอา
<laughs> นี่ไม่ยอมดูแลเลยนะ
เองเอาน้ำล้างหน้าให้ต่อดิ
ล้างหน้าล้างไข่ให้มันด้วย ครับ
จอ เอฟ ซี เยอะกว่านี้อีกเนาะอืม จอไม่บ้าผู้หญิงมันมันนิ่มด้วย <laughs> เริ่มดูนะ อันนี้อันนี้ลิง อันนั้น <laughs> อันนั้นอันนั้นคนหล่อคนหล่อแห่งหนองยาว นะ กินแซ่บๆนะโยมนะกินแซ่บๆ <laughs> นะจ๋ออร่อยป่ะลูก นะ กินน่าอร่อยคุณโยมกินกินน่าอร่อยมากเลยจ๋อ อืม มา มานั่งจะขอนั่งขอกินคุณโยม ร้ายนิ่มใจร้าย เออดูเดี๋ยวมันกัดกินเนี่ยเฮ้ยแต่ไก่นิ่มนะอย่างงี้นะ เต็มเขี้ยวเลยละมึงเอ้ยเต็มคาราเบลปั๊บมือเฮ้ยแซ่บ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  อืม นะ
จองกินแต่ผักทำไมอ้วนวะ
นะกินผักเฉยๆมันอ้วนว่ะเนาะเออมันไม่ได้กินหมูกินอะไรสักหน่อยนะเนี่ยใครบอกว่ากินผักแล้วลดความอ้วนนี่ <laughs> อย่าไปเชื่อนะด้วยจ๋อด้วยโอ้โห พุงย้อยยิ่งกว่าเจ้าอาวาสอีก <laughs> นะกินแซ่บๆมองหน้าไอ้นิ่มไว้นะจ๋อนะจำเอาไว้เลยเล่นเลยเจอตรงไหนก็โดดเล่นเลยอ่า
อาจารย์ตัดผมให้จอหน่อย
อ๋อเอาโอเคไปเอากรรไกรมาตัดทรงให้จ๋อนะทรงแบบทรงอยู่วัดอะไรประมาณนี้เนาะเออไม่หนีเที่ยวไป <laughs> ที่อื่นอะไรเงี้ยเออ <laughs> ทรงอยู่วัดเออดึงกินดึงกินแซ่บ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  จ๋อ เดี๋ยวเอานิ้วนะนิ้วจีบนะโอ้โหจริตจักร้านสุดยอดจริงๆนะ นะ กินน่าอร่อยคุณโยมโอ้โหเดี๋ยวยัดเอายัดเอาอ่ะโอ้โห เมื่อกลางวันเอาซะอิ่มแล้วนะโยมนะไปนอนตื่นมากินกินได้ต่อ โอ้แน่นอนจริงๆนะกินทั้งลำไยกินทั้งผัก นิ่มไปดูดูนมเหาะอ่าที่ห้อจานหน่อยปะเอาไปสักกล่องหนึ่งเด้อ แล้วก็เอาจานมาแล้วจานแถวๆเนี้ยแล้วก็เทใส่ไม่งั้นมันจะหก
นมมันเลย
เดี๋ยวเพราะถ้าเกิดว่ามันใส่จานแล้วมัน อ่าจอกินให้หมดยังเหลือให้หมาเหลือให้แพะได้นะ เรากินอร่อยมากคนโยม นะกินอร่อยเท่าจอยแล้วโยม <laughs> ขยับขึ้นมาอีกลูกโอ้โหจะตกแล้วเนี่ย นะจอแซบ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  อืมอืมอืมอำอำอำเลยแซบจริงๆเว้ย เออสุดยอดจอกูเนี่ย